สวัสดีครับ ผมรัก AB Premium Motor ครับ ก็สำหรับทุกๆ คลิปนะฮะผมจะนำรถเนี่ยมารีวิวนำเสนอขายนะครับ แต่วันนี้เนี่ยต้องขออนุญาตก่อนเลยนะครับ ใครที่เข้ามาดูแล้วนะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ AB Premium ด้วยนะครับ มากันเลยครับ ข้างๆผมมันคือเจ้า Toyota GT 86 ครับ ตัวรถปี 2012 ครับ จดทะเบียนปี 2014 ครับ รถคันนี้นะครับ เป็นรถออกศูนย์ Toyota Thailand นะครับ หายห่วงเรื่องการ service ต่างๆ แน่นอนครับ แล้วก็ด้วยราคาของเขา ณ วันนี้ครับ ที่ AB Premium นำเสนอครับ เพียง 1,290,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้น รายละเอียดตามมาดูกันเลยครับ เจ้า 86 ข้างๆผมนะครับ เป็นสีเดิมโรงงานนะครับ เป็นสีเรียกว่าเป็นสีส้มแล้วกันนะครับ สวยเลยครับ สภาพตัวสีนะครับ สภาพสีเนี่ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยนะครับ ระบบไฟหน้าของเขาเป็นไฟหน้าแบบซีนอนนะครับ มาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับ โคมไฟหน้าสวยนะครับ โลโก้ Toyota นะครับ แปะอยู่ตรงฝากระโปรงหน้า ส่วนกันชนของเขาแผงรังผึ้งต่างๆ สวยสมบูรณ์ครับ ไม่มีร่องรอยแตกหัก แล้วก็ยังมีในส่วนของไฟสปอตไลท์ตัดหมอกด้านหน้ามาให้ด้วยนะครับ ใครที่ชอบรถ 86 ครับ ซึ่งมีตำนานมาค่อนข้างที่จะยาวนานนะครับ คันนี้เป็น 1 คันครับที่ไมล์น้อยนะครับ แล้วก็ราคาสมเหตุสมผลครับ มาดูทางด้านข้างกันต่อครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับล้อแม็ก Enkei ครับ ขอบ 18 นิ้วนะครับ เป็น Enkei SC 47 นะครับ รัดด้วยยางเนี่ยปี 2021 เลยนะครับ สภาพยางหายห่วงนะครับ แล้วก็สภาพล้อแม็กเราเช็คแล้วนะครับ ไม่คดไม่ดุ้งไม่ร้าวนะครับ แก้มข้างนะครับจะมีสัญลักษณ์ของ 86 มา ก็สวยสมบูรณ์เลยนะครับ กระจกมองข้างนะครับ ปรับไฟฟ้าพับได้หมดทุกอย่างนะครับ ปรับไฟฟ้าปรับองศาได้หมดนะครับ แล้วก็ในส่วนของประตูของเขานะครับ กระจกเนี่ยจะเป็นกระจกแบบ frameless แล้วนะครับ เป็นกระจกแบบ frameless แล้วก็หล่นอัตโนมัติ เวลาปิดเข้าไปนะครับ ตัวกระจกก็จะเลื่อนขึ้นนะครับ ให้เป็นอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยกุญแจเขาเป็นกุญแจแบบ keyless นะครับ Smart Entry สามารถล็อกรถได้ปลายนิ้วนะครับ จะขึ้นรถก็สอดนิ้วแบบนี้นะครับ เป็นเหมือนกันครับทั้ง 2 ด้านนะครับ ไม่ว่าจะด้านคนขับหรือด้านคนนั่งนะฮะอ่ะ ตามมาดูทางด้านท้ายกันต่อครับ มาถึงทางด้านท้ายรถของเจ้า 86 ครับ แผ่นเพลทคำว่า Toyota นะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟท้ายของเขาเป็นไฟท้ายแบบก้อนเดียวครับ สภาพไฟท้ายสวยสมบูรณ์นะครับ ไม่มีร่องรอยแตกหักน้ำเข้าแมลงเข้าเลย โลโก้ Toyota นะครับ รวมถึงกันชนท้ายเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้นะครับ แล้วก็จะมีกล้องถอยหลังมาให้นะครับ ด้านล่างครับก็จะเป็นในส่วนของ diffuser ของเขานะครับ แบบนี้นะครับ เป็นแบบพลาสติกนะครับ แล้วก็จะมีไฟถอยอยู่ด้านล่าง ปลายท่อคู่ครับ ซุ้มเสียงของท่อไอเสียนะครับ ก็พอที่จะทำให้ตัวรถเนี่ยมีความขับสนุกมากขึ้นนะฮะ เรามาดูทางด้านในส่วนของฝาท้ายของเขาดูบ้างนะฮะ ฝาท้ายเปิดมาแล้วครับ ตัวน็อตฝาท้ายไม่มีขยับเลยนะฮะ สีเดิมแห้งๆโรงงานเลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของล้ออะไหล่นะครับ มาให้ด้วยนะครับ ตัวล้อก็จะวางไว้แบบนี้เลย สามารถเก็บของได้จำนวนหนึ่งไม่ได้เยอะนะครับ ไม่ได้เยอะนะครับ แต่ว่ากระเป๋าเดินทางเนี่ยใบเล็กๆ สามารถใส่ได้นะครับ กระเป๋าเป้ต่างๆเนี่ยสามารถยัดเข้าไปได้นะครับ โครงสร้างดีครับ ตัวรถเนี่ยไม่โดนมาแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูภายในกันต่อครับ ตามมาดูครับ ตอนนี้ผมอยู่ภายในของเจ้า 86 ครับ กุญแจเป็นลักษณะแบบนี้ เราสามารถวางไว้ได้เลยนะครับ แล้วเหยียบเบรกครับ กด push start ที่อยู่บริเวณแถวๆหัวเกียร์ครับ รถสตาร์ทมาเรียบร้อยครับ ระบบแอร์ทำงานแบบ Dual Climate แยกอิสระซ้ายขวาเลยนะครับ ตัวแผงประตูครับ จะเป็นลักษณะแบบ soft touch เป็นหนังนะครับ เดินด้ายสีแดงนะฮะ มือเปิดของเขาเป็นลักษณะสีแบบโครเมียมนะครับ ล็อกรถปลดล็อกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มล็อกกระจกต่างๆนะครับ กระจก 2 บานซ้ายขวาเนี่ยเป็นแบบออโต้ ปรับในส่วนของกระจกมองข้างได้ มาดูในส่วนของตัวเบาะที่นั่งของเขาครับ เป็นเบาะผ้านะครับ เดินด้ายสีแดงก็เป็นผ้า 2 ชิ้นนะครับ สลับระหว่างสีแดงกับสีดำก็ทำให้ตัวรถเนี่ยดูสปอร์ตนะครับ แต่ว่าเป็นเบาะเนี่ยเป็นเบาะแบบปรับมือครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับ รวมถึงพนักพิงของเขาก็เป็นแบบปรับมือทั้งหมดแบบนี้ ก็หายห่วงเรื่องระบบไฟฟ้าครับ ได้เบาะปรับมือมาก็ปรับให้เข้ากับสรีระของตัวเองนะครับ ได้เข้าที่แล้วก็ลุยเลยนะครับ พวงมาลัยครับ เป็นพวงมาลัยหนังนะครับ สีดำสลับกับด้ายสีแดงนะครับ แล้วก็ ในส่วนของด้านหลังพวงมาลัยเนี่ยจะมี paddle shift มาให้นะครับ shift up shift down อยู่ซ้ายและขวานะครับ cruise control มีมาให้ครับ ที่ปัดน้ำฝนอยู่ด้านขวาครับ แล้วก็ในส่วนด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นในส่วนของไฟเลี้ยวต่างๆนะครับ ระบบไฟหน้านะฮะ เร่งแสงลดแสงในส่วนของหน้าปัดหน้าจอได้ด้วยนะครับ จากเลื่อนปุ่มตรงนี้นะครับ เบาๆตรงนี้นะฮะ ได้หลาย step เลย เปิดฝาท้ายก็ได้นะฮะ แล้วก็ในส่วนของนะครับการปรับนะครับพวงมาลัยนะครับ ดึงสลักด้านล่างออกครับ ขึ้นลงเข้าออกแบบนี้ได้ที่แล้วก็ล็อกไปได้เลย เรือนไมล์ของเขาครับ เป็นเรือนไมล์แบบทรงกลมนะครับ เป็นเข็มวัดรอบที่อยู่ตรงกลาง แล้วก็ในส่วนของเข็มอัตราความเร็วเนี่ยอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ ก็ได้ถึง 260 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ ไมเลจณปัจจุบันที่ผมรีวิวครับ อยู่ที่ 18,200 กับ 20 กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะ มาดูในส่วนของตรงกลางครับ จะมีในส่วนของช่องแอร์2ช่องนะครับ แล้วก็ขวาซ้ายเนี่ยที่เป็นลักษณะของช่องแอร์ทรงกลมเนี่ย2ช่องด้วยกัน ได้จอมาใหม่ครับ เป็นจอ 2 ดินนะครับ ยี่ห้อ Kenwood นะครับ ก็ดูหนังฟังเพลงได้นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ คุณภาพของลำโพงของเจ้า 86 ที่ให้มาเนี่ยก็พอเพียงนะครับกับการใช้งาน มีในส่วนของนาฬิกาแบบอนาล็อกมาให้นะครับ ไฟฉุกเฉินต่างๆนะครับ แล้วก็ระบบแอร์ที่ผมบอกไปว่าเป็นแยกอิสระซ้ายขวาจากการหมุนเอานะครับ ปุ่ม AC มาครบหมุนเวียนภายในนะครับ การปรับแอร์แบบ Dual หรือไม่ Dual ก็สามารถทำได้หมดนะครับ ปุ่ม Push Start ก็อยู่ทางด้านล่าง หัวเกียร์ของเขาคันนี้นะครับ เกียร์ของเขาเนี่ยเป็นเกียร์แบบ 6 speed นะครับ ก็สามารถไม่ว่าจะเป็น shift up shift down จากตัว Paddle Shift นะครับ หรือว่าจะเป็นการเปลี่ยนเกียร์จากตัวหัวเกียร์ shift up shift down แบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ โหมดการขับขี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดสปอร์ต โหมด snow นะครับ มีมาครบนะครับ แล้วก็ traction control on off ได้ VSC Sport ก็มีมา เบรกมือครับ จับกระชับมือมากนะครับ อยู่ข้างตัวเราเลยนะครับ บริเวณแถวแถวหัวเข่านะครับ ก็ไม่รู้สึกว่าเกะกะนะครับ ก็ได้ตำแหน่งที่ดีนะครับ วางไว้อยู่ข้างๆกับหัวเกียร์ ถัดลงมาครับจะมีช่องวางแก้ว 2 ช่อง แล้วก็ช่องเก็บของบ้างเล็กๆ น้อยๆนะครับ จะมี power outlet มาให้ 1 ช่องด้วยกัน ด้านบนครับเป็นกระจกแต่งหน้านะครับ ไฟตัวกระจกแต่งหน้าจะฝังไว้อยู่ในส่วนของข้างๆของกระจก ตัวไฟก็ติดเป็นปกติครับสำหรับคนขับและคนนั่งนะฮะ แล้วก็ในส่วนของภายในของเจ้า 86 คันนี้นะครับ ด้านหลังเนี่ยจริง ๆ แล้วนะครับ แนะนำเลยนะครับ ผู้ใหญ่เนี่ยนั่งไม่ได้แน่นอน ซึ่งเบาะด้านหลังเนี่ยเป็นลักษณะของเบาะแบบ dog seat นะครับ หรือว่าเป็นเบาะเป็นรถที่เป็นสปอร์ตแบบ2บวก2เพราะฉะนั้นด้านหลังเนี่ยนั่งไม่ได้ครับ ติดหัวเข่าครับ แต่ว่าสำหรับเด็กๆ เด็กน้อยๆเนี่ยนั่งได้ ตัวสภาพเบาะของเขาด้านหลังเนี่ยสวยสมบูรณ์ครับ ไม่มีร่องรอยฉีกขาดเสียหายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็จะเป็นเบาะผ้าลักษณะเดียวกันกับเบาะคนขับและเบาะคนนั่งด้านหน้านะฮะ สุดท้ายเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของเครื่องยนต์เจ้า 86 คันนี้ตามไปดูครับ สุดท้ายครับมาดูในส่วนของหน้าตาเครื่องยนต์ครับของเจ้า GT86 ครับ เปิดมาแล้วครับผมGT86 นะครับก็ได้ถูกพัฒนามาร่วมกับตัวค่าย Subaru นะครับ เพราะฉะนั้นตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์บ็อกเซอร์ครับ 2,000 ซีซีครับ NA นะฮะ ไม่มีเทอร์โบ แต่ว่าให้พละกำลังเนี่ยราวๆประมาณ 200 แรงม้า ถือว่าพอเพียงแล้วก็ขับสนุกครับ สามารถใช้แบบ Daily Use ได้ สภาพเครื่องยนต์นะครับ สายพานลูกรอกหน้าเครื่องต่างๆทำงานดีครับ เครื่องยนต์แบบวางหน้าครับ ขับหลังตัว GT86 เนี่ยเป็นรถที่มีเสน่ห์ครับ ใครที่อยากจะได้ในส่วนของ ขุมกำลังมากขึ้นนะครับ แรงขึ้นเนี่ยสามารถไปอัปเกรดได้สบายๆเลยนะครับ มีอู่สำหรับทำของเขาเนี่ยโดยเฉพาะเลยนะฮะ เรามาดูในส่วนของแก้มข้างครับ แก้มซ้าย แก้มขวารวมถึงน็อตฝากระโปรงเนี่ยได้ ถูกทำการแกะเพื่อเก็บสีนะครับมาเรียบร้อยนะครับ ก็พูดกันไปตรงๆนะฮะแต่ว่าตัวรถเนี่ยโครงสร้างตัว body เองนะครับ สวยนะครับ ไม่มีร่องรอยชนหนักรอยเชื่อมต่างๆนะครับ รับประกันเรื่องชนหนักพลิกคว่ำแผ่นกันความร้อนเดิมโรงงานครับ สติกเกอร์บ่งบอกในส่วนของน้ำยาแอร์นะครับ แล้วก็เม็ดอาร์ครอย dot ต่างๆ เดิมโรงงานครับ ท่อน้ำท่อยางต่างๆนะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ก็การทำงานของเครื่องยนต์ดีครับ ระบบเกียร์ทุกอย่างนะครับทำงานเป็นปกตินะครับ การลื่นไหลนะครับ ช่วงต่อของเกียร์เนี่ยค่อนข้างที่จะ smooth นะครับ เป็นอีกหนึ่งคันครับสำหรับสาวก JDM นะครับที่ชื่นชอบนะครับรถ 86 ในตำนานนะครับ คันนี้คือ GT86 ครับ รถออกศูนย์ Toyota Thailand นะครับ ตัวรถปี 2012 ครับ จดทะเบียนปี 2014 ครับ ด้วยราคาเพียง 1,299,000 บาทเท่านั้นครับ 1,299,000 บาทครับ โทรเข้ามาครับ 095 000 5555 095 000 5555 AB Premium Motor ครับ มี at sign นะครับสำหรับแอปพลิเคชัน Line นะครับ at sign AB Premium Motor นะครับช่องทางการติดต่อของเรานะครับ เยอะเลยนะครับ ระบบออนไลน์ของเราไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube รวมถึง TikTok ครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ AB Premium Motor ด้วย วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.